ถึงแล้วนะครับ ดอนหอยหลอด ใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับ ไม่เร่งไม่รีบนะ ชิวๆนะครับ มาตรงกับช่วงน้ำขึ้นนะครับ ปกติแล้วตรงนี้น้ำลงนั้นจะลงไปไกลมากนะ จะเป็นพื้นดิน แล้วก็เราสามารถนำปูนขาวนะไปหยอดหอยหลอดได้นะครับ แต่มาช่วงน้ำขึ้น ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีโอกาสไปเดินหยอดหอยหลอดนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณปากอ่าวนะน้ำก็จะขุ่นแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูของที่พ่อค้าแม่ค้าเขาวางขายกันนะครับ นี่แผงปลานะตากแห้งนะครับ ที่พ่อค้าแม่ค้าเตรียมขายนั่นเอง ผ่านมาตรงนี้นะของกินของรับประทานเยอะมากๆไม่เว้นไม่ว่าจะเป็นปลานะปูกุ้งหอยนะครับ อาหารทะเลนะกั้งก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยหวานหรือว่าจะเป็นปูนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะแมงดาก็มีนะยำฟรีด้วยนะครับสำหรับยำไข่แมงดานั่นเองนะครับ นอกจากอาหารทะเลแล้วมีไก่ย่างข้าวเหนียวก็มีนะครับใครเดินผ่านทางนี้บอกได้เลย หิวนะครับ ถ้าเกิดหิวหิวขึ้นมานี่ก็ซื้อกันไม่บันยะบันยังกันเลยนะครับหอยนางรมก็มีนะครับ ก็ยำฟรียำฟรีนะ ดีตรงที่มีราคาเขียนบอกไว้ทุกเจ้าทุกร้านนะชอบตรงนี้นะครับ